เป็นไงบ้างพี่วะ เผ็ดนะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพี่เอวานะคะ วันนี้พี่เอวานะคะ จะมาทำ challenge เผ็ดกับป๊าป๊าค่ะ
challenge เผ็ดคือการเอาขนมที่พี่วาคิดว่าเผ็ดที่สุดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามีขนมอะไรบ้างนะ
แต่พี่ โอเค อันนี้เป็น
ไหนเบนโตะ
เป็นโตะนะคะ ก็สาหร่ายนะคะ
สาหร่าย
แล้วก็
เล
เล
รสปลาหมึก
แล้วปลาหมึกแล้วก็เล
อันนี้รสอะไร
รสปลาหมึกนะคะ
อันนี้รสอะไรปลาหมึกเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แต่ว่ามันเผ็ดนะคะ
อ่า
อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกัน
อันนี้
แล้วก็ขาไก่
ขาไก่
แล้วก็เลอะไร
อ่าไม่ใช่อันนี้ฟิงเกอร์
ฟิงเกอร์อะไรเลค่ะ
อ๋อ
ฟิงเกอร์เผ็ดเล แล้วก็อันนี้เป็น
ขาไก่
ขาไก่สองอันเลย อันนี้ก็เป็นเลนะคะ
เลและอันนี้เป็น ทาโร่นะคะรสเผ็ดมาก
ทาโร่ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำค่ะ
อ่าเรามีน้ำด้วยนะไว้กินกันเผ็ดแต่พี่เอวาเขาเปิดไปแล้วแหละ <laughs> อ่าเรามาดูกันว่าเดี๋ยวมาลองกันก่อนเลยนะว่าไหนเผ็ด
แต่พี่เอวาเนี่ยหิวมากเลยอยากกินนะแต่พี่แต่พี่เอวาชอบกินน้ำเป็น
เหรออ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือไงนะอ่าเดี๋ยวมาชมกัน
มัน พี่เอวา บาก็ว่า
อย่างแรกนะที่จะกินคืออ่ะพี่วาเรื่องมาหนึ่งอย่างอันไหน
เมื่อกี้พี่เอวาเลย
อ่าพี่วาเรื่องมาหนึ่งอย่างอันไหน
เอานี้ เอานี้ดีกว่า
อันนี้ก่อนเหรออ่าอันนี้เป็น
ฮัลโหล
ทาโร่นะรสเผ็ดมากนะอ่ะให้พี่วาลองชิมก่อน เดี๋ยวป้าชิมด้วย อันนี้นะอันนี้ของป๊าป๊านะอ่ะมาหนึ่งกินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
รู้ว่ามาก็
เป็นไงบ้างพี่วะ เผ็ดนะ ป๊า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 กินได้เนี่ยแต่ถือว่ามันก็เผ็ดเหมือนกันนะน้องๆอันเนี้ยเผ็ดเลยให้กี่ให้กี่ดาวให้กี่คะแนนความเผ็ดพี่วะ
อืม
ความเผ็ดให้กี่คะแนนอุ้ยคะแนนเดียวเองเหรอ
มันเผ็ดมากเลย
เผ็ดน้อยเหรอเผ็ดมากก็ไปห้าคะแนนเลยอย่างเนี้ย ห้าคะแนนเลยเผ็ดมาก แล้วเราลองมาดูอื่นต่อดีกว่า ต่อไปอันไหนพี่วาหยิบมา
เอวาไม่ไหวขอแป๊บนึง
เผ็ดนะสำหรับเด็กๆอ่ะอันเนี้ยมันเผ็ดมากจริงๆนะมันก็จะเป็นรสเนี้ย เนี่ยหน้าซองเขาเป็นอย่างเงี้ยนี้พี่วาเขาแกะไปละ เป็นอย่างเงี้ย อืม
พี่เอวาลองดูว่ามันจะ ไหม
ต่อไปอันไหนคะ
น้ำของป๊าป๊า
อืมเอาน้ำมาเสิร์ฟป๊าป๊าด้วยไงป๊าป๊าชอบกินโออิชิรสชาเนี่ยโอ้ยเผ็ดยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะเนี่ยรสเนี้ย
ค่ะ <laughs> อันนี้หนูเป็นน้ำมุนองุ่นแต่พี่ว่าแกกินเลย
อันนี้พี่ว่าให้คะแนนกี่คะแนนนะความเผ็ดนะความเผ็ด
ห้าคะแนน
ห้าคะแนนเลยโอ้โหแล้วแล้วลองมาดูอันอื่นนะต่อไปอันไหนพี่วาหยิบมา
แต่ว่าพี่ว่าบอกว่าเผ็ดลิ้นมากเลย
อ่าเลือกมา
ไม่ไหว
<laughs> ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลยนะน้องๆอ่ะ
เพราะอันเนี้ยถ้าเรากินกับน้ำถ้าเรากินอันเนี้ยน้ำมาที่หลังอ่ะมันจะเผ็ด
ใช่ป๊าป๊าสอนพี่วาว่าไงเวลาเผ็ดให้ทำไง
ให้ฝึก
ฝึกกินเผ็ดแล้วก็ให้บ้วนน้ำลายใช่ไหมคะเวลาเผ็ดนะอ่ะต่อไปขนมต่อไปชิ้นไหนหยิบมา อ่าอันนี้คืออะไร นี่คือ เลรสปลาหมึก ออสซิ hot chili นะน้องๆนี่ อ่ามาดูพี่วางให้กี่คะแนนนะอันนี้ แต่ถ้าทางเขาไม่มีไหนตัวนี้ได้แล้วมั้งเนี่ยได้ตั้งห้าคะแนนเนี่ย
ป๊าป๊ากินสิ เอา
อ่าพี่วางหยิบไปก่อนเลย
เอาพี่ เอาอีกไปสองชิ้นอีกหนูขอเอาไปชิ้นเดียว อืม อืมอร่อย อันนี้มันมีความเผ็ด
อืมอันนี้น้องๆกินได้นะไม่ค่อยเผ็ดมากใช่ไหมพี่วาง พี่วางให้กี่คะแนน หืม ให้กี่คะแนนคะ หนึ่งคะแนนอันนี้พี่วางให้หนึ่งคะแนนนะเพราะอะไรคะ
เพราะ เพราะว่ามันยังเผ็ดนิดนึง
อ๋อโอเคเผ็ดนิดเดียวอ่ะต่อไปค่ะขนมไหน
เอาพี่เอฟไว้ลงดีกว่า
ให้ป๊าเลือกเหรออืม เอาอะไรดีนะอ่ะเบนโตะดีกว่า นี่นะ
เมตา
เบนโตะรส รสเผ็ดร้อนจัดจ้านนะน้องๆอ่ะมาดูกัน
อืมไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวเหรอ
อันนี้พี่ว่าไม่เคยกินเลยนะพี่พี่ว่าไม่ได้เคยกินจริงๆอันนี้เดี๋ยวหนูกินเอง
อืม อ่ะเดี๋ยวป๊ากินอันนี้นะนี่อันเล็กนะมาดูกัน
พี่อยากกินอันนี้ไง เปลี่ยน
ป๊าป๊าว่าก็ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะพี่วางว่าไงลองกินดิ
อ่า
เป็นไง เป็นไงพี่วาง เฮ้ยตาโตเลยเหรอ <laughs> อะไรอ่ะ
เผ็ด
อะไรอ่ะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด <laughs> พี่วาเผ็ดนะอันนี้ก็จะเป็นรสชาติมันออกเค็มๆแล้วเผ็ดตามมาที่หลังใช่ไหมพี่วา พี่วาเผ็ดเผ็ดใหญ่เลยเผ็ดใหญ่เลย อืม อันนี้ความเผ็ดได้กี่คะแนน
อันนี้ได้สิบคะแนน
อุ้ยเผ็ดกว่านี้เหรอ ฮะ เผ็ดกว่าเผ็ดกว่าทาโร่อีกเหรอลูกโอ้โหพี่วาให้เบนโตะสิบคะแนนเลยนะว่าไงก็ไปลองกันได้นะอันเนี้ย อ่ะต่อไปอันไหนอีก อ่ะพี่วาเลือกมา
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นคนอ่อนแรง
มีคนอ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไปไงคะ พี่ว่าเขาเลือกรส ไอ้นี่มานะรสกุ้งกระเทียมสุดเผ็ดนะน้องๆอ่ะมาดูกันว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะ ไอ้ฟ้าแกะให้
เผ็ดค่ะ
เผ็ดยังไงเรายังไม่ได้กินเลยบอกเผ็ดแล้ว อ่ะ อ่ะคนละอันนะ
ป๊าป๊า ลอง
ไม่เอาปะ
ป๊าป๊าลองดม
อืมหอม
ทุกคนลองดมหอมละ
อืมอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดมันจะออกรสกุ้งซะมากกว่า
อืมใช่ให้หนึ่งคะแนนดีกว่า
อ่าอันนี้พี่วาเนี่ยให้หนึ่งคะแนนเพราะมันไม่ค่อยเผ็ดนะ มันจืดมากเลยน้องๆไม่ใช่ว่าไม่ไม่เผ็ดอย่างเดียวมันจืดเลยแหละ มันไม่มันไม่มันจืดอ่ะ
เหมือนแบบไม่มีรสเผ็ดหรอ
มันมีแค่รสกุ้งอะเนอะแต่มันก็มีความอร่อยอยู่นะพี่วานนะ ใช่ไหมอร่อยปะอร่อยอยู่นะ
อร่อย แต่ว่ามันแต่ว่าพี่วาลองกินแล้วใช่ไหมแล้วมัน แล้วมันอ่ะไรเผ็ดในคอค่ะ
อ๋อมันแสบคอเหมือนเผ็ดพริกไทยอย่างเงี้ยพริกไทยพริกไทยมันแสบในคอ แต่เนี่ยป๊าป๊าชอบกินมากเลยฟิงเกิลเป็นขนมที่ป๊าป๊าชอบมากเลย
มันก็แบบปาใกล้
แต่จะเป็นรสสาหร่ายนะที่ป๊าป๊าชอบ อ่ะต่อไปที่ว่าเรื่องมาขนมมาอีกหนึ่งชิ้นเอาที่ไหน
ปลาหมึกเล
ปลาหมึกเลนะของโปรดเลยไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ของโปรดของหนูค่ะ อันนี้
อ่ามาดูกินลองมาดูกันว่า มันเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะ ป๊านี่ป๊าป๊าแกะออกมาแล้วนะนี่เลย
แล้วเมื่อกี้แบบป๊าป๊าแอบ
ป๊าป๊าลองชิมไปแล้วแหละว่าเป็นยังไงอ่ะ
ป๊าป๊าแอบกินนะคะพี่วาเห็น
อ่ะตาพี่วาอ่ะลอง
อันนี้เป็นของโปรดพี่อยู่
อ่าลองดูสิ ถ้าที่กินมาทั้งหมดแล้วอันนี้จะสู้กับอันที่กินมาทั้งหมดได้ไหมรส
อืม
เผ็ดไหมคะ
อืมอันนี้ให้เป็น สามสิบคะแนน
สามสิบคะแนนเลยเพราะว่าของโปรดหรือเปล่า
ใช่
คือรสปลาหมึกนะ มันก็มีความเผ็ดอยู่แหละแต่มันเผ็ดไม่มากใช่ไหมพี่วาน้องๆสามารถกินได้ใช่ไหมและอร่อยด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะ ต่อไปขนมมันต่อไปลูก อันไหนอะเอาต่อไปอันไหนครับ อ๋อชอบชอบชอบหิวหิวหิววะเนี่ย <laughs> อ่ะอันไหนอันต่อไปครับลูกหยิบขึ้นมา อ่า ขาไก่เหรอขาไก่ ขาไก่รสแซ่บจี๊ดดูซิ ดูซิว่าจะแซ่บจี๊ดจริงป่ะนี่นะน้องๆอ่ะป๊าแกะแล้วนะ นี่วางกระซิบอะไร อ่ะ อ่ะพี่วา
โอ้ยพี่มันไม่กล้ากินเลย แล้วมันก็เผ็ดมากเลยอ่ะ
ก็ลองดูสิคะลูก
ป๊าป๊าลองดู
ก็กินด้วยกันไงเดี๋ยวป๊าป๊าก็กิน
โอ้ย มันเอาออกไม่ได้ อันนี้พี่ว่าเคยกินแบบสาหร่ายแล้วสาหร่ายแบบมันไม่เผ็ดเลย คน นี่ มองหน้าหน่อย ทุกคนอันนี้มันมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะ
ใช่มันมีรสเผ็ดกับไม่เผ็ดนะ original จะไม่เผ็ดนะ
แต่ได้เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดนะไอ้วาลองกินเลย
ไม่ no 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 no
เอ้า
ทุกคนลองดม นี่แบบนั้นเลย
เหม็น
ป๊าป๊าบอกเหม็นนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็อย่าไปว่าป๊าป๊านะคะ
อ่ะกินลูกอ่ะ เป็นไง กินอย่างนั้นจะกินกินรู้เรื่องได้ไหมอ้าปากกินไปเลย กินไปเลยลูกอ่ะอ่า เป็นไงคะ ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เผ็ดป่ะ
อืม
เผ็ดป่ะให้กี่คะแนน
อืม สามสิบคะแนน
โอ้โหสามสิบคะแนนเผ็ดเผ็ดโอ้ยหยิบน้ำใหญ่เลย อันเนี้ยมันมีความเผ็ดอยู่เหมือนกันนะแต่ เผ็ดระดับปานกลางไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่พี่เอวาว่ามันเผ็ดมากไหม
อัน เผ็ดมาก
อืมแต่จริงๆก็คือว่ามันเผ็ดระดับปานกลาง
มันเผ็ดในคอ
มีรสพริกอยู่แหละ
มันเผ็ดในคอค่ะ
เผ็ดในคอนะอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยป๊าป๊าเนี่ย
อะไร
ของโปรดของป๊าป๊าเลย
ใช่เหรอ ไม่ใช่เอ้ยวามั่วอ้าวเอาขนมชิ้นต่อไปที่พี่วาวขึ้นมาอะไรฮะน้องๆดู ขาไก่กันนะแต่อันนี้เป็นรสชาติแบบ ไหนป้าป๊าดูสิอันนี้มันเป็นขาไก่ทรงเครื่องนะ
อันเนี้ยอัน
มันต่างจากอันเนี้ยตรงที่ว่ามันมี
อัน อันเนี้ยมันมีรสข้าวโพดด้วยค่ะ
อ่าอันเนี้ยอันนี้ป้าป๊าว่าไม่น่าจะเผ็ดหรอกอ่ะมาดูกันนะ
จริงเหรอ ป๊าป๊ากินเลย
ได้เราลองกินนะ อืมแล้วก็ไม่เผ็ดนะมันเป็นรส original นะเนี่ยน้องๆรสดั้งเดิม
อันนี้ให้หนึ่งคะแนนค่ะ
ใครเด็กกินได้ อ่าให้หนึ่งคะแนนครับ โอ้อร่อยต่อไปขนมต่อไปกินขึ้นมา ชิ้นสุดท้ายแล้วนะน้องๆให้ทายเป็นไร
อื
อือ
ม
เล ที่เด็กๆขาดไม่ได้เลยคือเลนี่ อ่ะมาแกะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นของโปรดของพี่วาเลย
อ่ะเลเลรสนี้ไม่ต้องอธิบายก็ทุกคนน้องๆก็น่าจะรู้นะว่านี่รสอะไรนะ อ่ะพูดหน่อยก็ได้
อันนี้
บาร์บีคิวรสบาร์บีคิว
อันนี้ปลา บาร์บีคิว
บาร์ไม่ใช่ปลาลูกบาร์บีคิว
เฮ้ย
บาร์บีคิวค่ะอ่า อ่ะมาลองชิมกันว่า
เป็น
จะเผ็ดสู้กับรสขนมมันอื่นได้ไหม
ก็
กลิ่นกลิ่นกลิ่นแรงมากนะ
ก็อันเราต้องเป่าก่อนนะคะเพราะมันร้อน
<laughs> มันบาร์บีคิวพี่วางกำลังฝึกว่ามันคือบาร์บีคิวมันเลยร้อนนะน้องๆ
แต่
ไม่เป็นไงพี่ร้านเนี้ยคิววะ
หนึ่งคะแน
เพราะมันคิวมากเลยใช่ไหมอร่อยเพราะเขาอร่อยอยู่แล้ว
น
original ไอ้ตัวเนี้ยเลยตัวเนี้ยพี่วาพี่วาว่าอันไหนเผ็ดที่สุด ทาโร่
ได้
ทาโร่รสรสอะไรนะ รสเผ็ดมาก
รสเผ็ ด
ถ้าป้าป๊าป้าป๊าก็จะเป็นของป้าป๊าให้สองอย่างนะที่ว่าเผ็ดนะจะเป็นเบนโตะรสนี้
แต่แต่ของพี่
กับ กับอันเนี้ย ทาโร่เนี่ยเผ็ดเผ็ดจริงสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน
ครับ เฮ้ยจะก่อน
แล้วพบกันใหม่นะคลิปหน้า
ใช้ ใช้กดแต่กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่วะ
สวัสดีค่ะ